สวัสดีครับ ผมอิดหนองขามนะครับ ผมร้านพระเครื่องสำเภาทองนะครับ วันนี้มีของดีปีลึกอีกแล้ว เป็นพระพุทธชินราชนะครับผม รุ่นแรกนะครับของวัดหนองค้อ รุ่นแรกต้องเป็นหลังจานนะครับผมหลังเรียบก็มีแต่น้อยนะครับผมหลังจานก็มีแต่เฟี้ยว <laughs> นะครับผมเป็นพระดีปีลึกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อยากมาแชร์ความรู้กันนะครับผมพระชุดนี้ หล่นไม่ได้เลยหล่นนี่แตกเลยนะครับผมเป็นจานเปียกคือจานเปียกคือจานอุจานเปียกนะครับผม นี่นะครับ จานเปียก ใครมีเอามาขายผมได้นะครับ แต่อย่าแพง นะครับผมอันนี้เป็นยุคแรกนะครับของวัดหนองค้อ นะครับผมพิมพ์ก็ต้องเป็นเนื้อหาประมาณนี้ห้าเหลี่ยมเล็กนะครับเขาเรียกกันมันมีประวัติกัน คนโบราณเขาเรียกห้ามุม ห้ามุมนะครับผมเรียกห้ามุมเขาไม่ได้เรียกห้าเหลี่ยมเขาเรียกห้ามุม มีเล็กมีใหญ่นะพิมพ์ปิดตาพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ ดูความสวยนะครับอันนี้ผมเก็บมา แขวนตั้งแต่ตอน แขวนนานแล้ว เลี่ยมเงินช่างพรมาครับช่างพรเกือสาพัฒน์ งานช่างพรนะครับแขวนเก่าด้วย นะครับ ชินราชนี่ไม่ธรรมดานะ สร้างน้อยสร้างไม่เยอะนะครับผมส่วนคนรู้ประวัตินี่ก็รู้จริงมั่งไม่จริงมั่งส่วนคนคนไม่รู้เลยก็มีนะเป็นพระที่หายาก นะครับผมเป็นวัตถุมงคลที่น่าเก็บน่าค้นหากัน ก็เดี๋ยวมาแชร์กันต่อไปความรู้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้ศึกษากันไว้บอกพิมพ์นะครับเป็นพุทธชินราชยุคแรกหลังจานอุ เดี๋ยวจะมาโชว์ยุค ลงกุก็มีแต่มันเป็นพิมพ์เดียวคล้ายๆพิมพ์เดียวกันนะแต่ถอดมาแต่มันเป็นพิมพ์หลังเรื่องหลังยันสามยันสองแถวนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดแม่งทุกอย่างเลยก็ได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า